ครับวันนี้ เอส วัน สองพันยี่สิบสาม เราขอนำท่านสู่แหล่งช้อปปิ้งสองแผ่นดินนะฮะ ด่านวังประจัน ชายแดนมาเลจังหวัดสตูลครับผม ขณะนี้เราให้ท่านชมวิวสองฟากฝั่ง วันนี้อากาศโปร่งใสนะครับวันนี้ ปราศจากฝน
Learning puwak wairung corogeng corogeng pah demo tele soleng tele soleng tele soleng demo minum ketung nak wi pering nak wi pering dapat nak cari wi peling. Kalau balik jalan panggil mae panggil mae bayo panggil pokko panggil pokko.
ครับผม มีบริการรถสำล้อด้วยนะครับ ท่านละสิบบาทใครสนใจขึ้นเลยนะครับ
Nak hak merah turi we demo kata kaji tak kerja tiga hari.
ครับก็ถึงแล้วนะครับด่านพรมแดน วังประจันนะครับเขตชายแดนมาเลเซีย เดี๋ยวเราจะนำท่าน เดินพบกับสินค้า ซึ่งส่วนใหญ่น่าจะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับ ของมาเลนะฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านเดินดูว่ามันราคามันถูกหรือมันแพงยังไง นะครับ นี่นะครับเป็นด่านศุลกากรนะฮะ ใครจะข้ามฝั่งมาเลไปต้อง ต้องมีใบพาสปอร์ตนะฮะ ครับผม อ่าวันนี้เราพามาชมสินค้านะฮะว่าสินค้าของเขามีอะไรบ้าง อันนี้พามาชมหมวกครับ ราคาถูกมากนะครับผม หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น อันนี้เป็นของฝากครับผม
เรียกเป็นมองเยอะ
ของฝาก
เราไม่เคย
อันนี้ก็ร้อยสามสิบบาท
อืมถึงโล
ดีแบบอบดีนะ เรื่องนี้ โรยนี่
อันนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับผม สองร้อยสามสิบบาท อันนี้ครึ่งโลป่ะน้อง
ไอ้ฟักทอง
ครึ่งโลสองร้อยสามสิบบาทนะครับ
ไม่ใช่
อืม
นี่ครับ สองร้อยสามสิบบาท
อืม
อันนี้
ไอ้ไอ้อันมันแบบไอ้เปราะเถือะเปราะ
อันนี้แบบเผา แบบเผา
อืมแบบ
อันนี้แบบเป้า
แบบเผา
อ่ะ อันนี้ อันนี้แบบเผา อันนี้แบบ แบบ แบบ
อืม
แบบอบ
แบบแบบแบบอบธรรมชาติฮะ
แบบอบ
อันนี้คือเม็ดอะไรเนี่ย
แต่แต่อันนี้ผมแนะนำเลยเพราะ
อันนี้คือเม็ด
น้ำเต้า
อันนี้ผมแนะนำเลยว่าผมผมขายอยู่อันเนี้ย
เม็ดฟักทอง
สอง
อร่อยมากตัวนี้ ตัวนี้จะอร่อยกว่าตัวนี้
อะไรอ่ะอันนี้อร่อยใช่ไหม
อืม ซึ่งเนี่ยมันละไอ้ไล่อะ
ลายย่าง
นี่นะครับ อินทผลัมนะครับ อินทผลัม นี่ครับ หนึ่งร้อยบาท โอ้ถูกมากเลยครับผม ถูกมาก ดูจากสินค้าแล้วส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ผมว่าน่าจะเป็นสินค้านำเข้าจากมาเลนะฮะ ส่วนใหญ่เลย น่าจะเป็นสินค้ามาเล นี่ครับ สินค้ามาเลทั้งนั้นผมว่า นี่ครับ หอมกระเทียมก็มีนะฮะ เกาลักก็มีครับผม เกาลัก โอ้สินค้าก็หลากหลายมากเลยนะฮะ หลากหลายมาก พรมก็มีนะครับ พรม
อ๋อนี่จะไปนาราใช่ไหม ใช่ เราอยู่ปัตตานีเหมือนกัน
ดูจากสินค้าแล้วน่าจะเป็นสินค้านำเข้ามาเลเกือบทั้งนั้นเลยนะฮะ ครับดูคนครับ เดี๋ยวผมให้ดูคนนะครับ ถ้าจะมาเดินซื้อผมแนะนำให้มาวันเสาร์อาทิตย์นะฮะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อย แล้วร้านค้าเปิดเกือบทุกร้าน แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาคนจะน้อยนะฮะ เพราะว่าบางร้านอาจจะปิดเป็นวันธรรมดานะฮะ แนะนำให้มาวันเสาร์อาทิตย์ครับผม นี่ครับ มีใครรู้จักมั้งครับ กระต่ายหัวมะพร้าว
ได้เลยไหม
ครับ เครื่องจักสานเขาก็มีนะครับ เครื่องจักสาน
ฝาชีนั่นแหละมันมีสี่ร้อยห้าสิบก็สามสี่ร้อยสามร้อยแปดนะข้างหน้าสามร้อยแปดสิบสามร้อยแปดสิบก็มีจ้า สี่ร้อยก็มีได้
เอาเลยจ้าถามได้นะจ้า ถามได้จ้าชิมเลยค่ะชิมเลยชิมเลย ชิมเลยค่ะอินทผลัมลูกสดเนาะ ชิมเลยค่ะ Tengok air lima puluh ke. Ni minyak kamak deh.
ชิมได้ใช่ไหมนี่
ห้าสิบห้าสิบจ้า Tengok nak gapo. Ama buat ada deh ama lang ni roi kau.
ยี่สิบห้าบาททุกตัวครับหกตัวร้อย เดินมาหมดแล้วไม่มีอะไร และแล้วเราก็มาถึงแล้วครับ ทะเลน้อยครับผม ทะเลน้อยนะครับ ครับพามาดูของฝากนะฮะ จากทะเลน้อยนะฮะอำเภอควนขนุน ของฝากจากทะเลน้อยครับอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงครับ
มาที่ประตู มามันมันกระนาดตัวแต่ละ กับน้ำเกยปัดลุง มันตอนน้ำรับก็ อ่าปัดลุงต้องน้ำเกยก็วะ
ไข่ปลาครับผม ครับผมขอบคุณนะครับ ไข่ปลานะครับ
ตับมือกันเลย
มือบ้านเลยไปไหม
อร่อยไหมครับพี่
อร่อยครับ อร่อยไหมอืมอร่อย
ปลาสลิดน่าทานมากเลยครับผม ปลาดุกอุยนี่เป็น signature ของที่นี่เลยป่ะฮะ
อะไรนะคะ
เนี่ยฮะตัวเนี้ยปลาดุก
ใช่ค่ะ เป็นของฝากของทะเลน้อยเลยปลาดุกนะ
สำหรับท่านที่จะลงเรือทะเลน้อย ก็มีจุดลงเรือ ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ จุดลงเรือนะครับ ครับผมผมผมจะสอบถามพี่หมายนะครับว่าว่าเขาคิดเขาคิดค่าบริการยังไงฮะเรือเรือ
ไม่แน่ว่าทางนี้เขาติดต่อมาเท่าไหร่
อ๋อลำหนึ่งนี่ลำหนึ่งนี่สามารถบรรจุได้กี่คนฮะ
หกคนครับ
อ๋อลำหนึ่งหกคนนะฮะ หกคน
ไม่แน่ว่าใครก็ติดต่อมาเท่าไหร่ที่ไม่แน่ใจ
อ๋อแล้วแต่ไกด์นะฮะโอเค โอเคครับผม